สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นวันที่ดาวอาทิตย์เนี่ยเขาจะย้ายจากราศีกรกฎไปอยู่ที่ราศีสิงห์ สำหรับคลิปนี้เป็นของชาวราศีเมษ เราก็ดูว่าดาวอาทิตย์ย้ายแล้วเนี่ยจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีเมษนะคะ วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมเนี่ยดาวอาทิตย์จะย้ายจากราศีกรกฎไปอยู่ที่ราศีสิงห์ อยู่ที่ราศีสิงห์เนี่ยจนถึงที่ สิบเจ็ด กันยายนได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ทีนี้ก็จะพุ่งอีกตำแหน่งหนึ่งคือเป็นพินทุบาทด้วย พินทุบาทก็คือความร้อนอกร้อนใจใช่ไหมคะ ของคุณเนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นเรื่องของปุตตะ ปุตตะมาอยู่เรือนปุตตะเนี่ย เราก็มองว่า บุตรบริวารคุณน่ะจะมีความมั่นคงเกิดขึ้น แต่ทีเนี้ยความมั่นคงของเขาเนี่ยเกิดขึ้นในรูปแบบไหน บางคนอาจจะมีการ คิดสร้างหลักฐานให้มั่นคง โดยอาจจะมีการซื้อบ้านซื้อรถอะไรก็ได้ แต่บางทีมันก็อาจจะมีความเรื่องของกังวลว่า เออบุตรเราเนี่ย จะผ่อนไหวไหม อย่างเช่นยกตัวอย่างเช่น เขาอยากจะซื้อรถสักคันหนึ่ง เราอาจจะมีความกังวลใจว่าเฮ้ย ลูกเราเนี่ย จะผ่อนรถไหวไหม มีเงินพอไหมในการที่จะผ่อนเรื่องรถต่างๆก็ได้ แต่ทีนี้ในแต่ละคนเนี่ยต้องไปดูว่า ปุตตะคุณน่ะ บุตรบริวารคุณน่ะกำลังทำอะไรนะ หรือบุตรบริวารคุณน่ะจะมีความโดดเด่นด้านใดด้านหนึ่งเกิดขึ้นก็ได้ แต่เนี้ยความโดดเด่นของเขาเองอ่ะ มันอาจจะมีความเรื่องของกังวลใจเกิดขึ้น อาจจะเรียกว่า ไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองก็ได้ หรือในการที่เขาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งของเขาอ่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีความใจร้อนเกิดขึ้นก็ได้ หรือมีความดื้อเกิดขึ้นก็ได้ บางทีก็ต้องดูว่า ในก็ได้ บุตรบริวารเราอะ โดย โดยที่คุณเลี้ยงกันมาต้องยอมรับก่อนนะ บุตรบริวารของคุณแต่ละคนเนี่ย อายุเนี่ยแตกต่างกัน ใช่ไหมคะ ลองไปปรับตาม สถานการณ์ของแต่ละคนดูนะ เพราะบุตรบางคนก็บุตรเล็กๆ อ่า ถ้าบุตรเล็กๆเนี่ย เราเองก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของฟืนไฟนิดนึง อาบุตรเราโตขึ้นมาหน่อย สิบสี่ สิบห้า ความด้วยเขาเป็นคนแบบ มีความพวกวัยรุ่นอ่ะ อ่า อารมณ์ร้อน ความดื้ออย่างเงี้ย สิ่งที่เขาทำบางทีคุณก็อาจจะกังวลว่า เฮ้ย มันถูกไหม หรือว่ายังไง เห็นไหมคะ มันอาจจะเป็นเรื่องของการเรียนเองก็ได้ค่ะ ก็ให้ต้องดูว่าเป็นอย่างนั้นบ้าง หรือบางทีเขาอาจจะมีปัญหาอะไรกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ ก็ให้ลองไปปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ดูนะ หรือถ้าเรามองในเรื่องสุขภาพก็ได้ สุขภาพคือบุตรบริวารเราเนี่ย อาจจะมีเรื่องของสายตา ความดัน เบาหวาน เลือดหัวใจไหม เออ เพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นมีความเป็นพินทุบาท ถึงเป็นเกษตรก็จริง แต่อาจจะมีความเป็นพินทุบาทในตัวเนี่ย มันอาจจะมีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นก็ได้ค่ะ แต่มองว่ายังไงปัญหาตรงนี้ยังสามารถแก้ไขได้นะ อย่าเพิ่งเป็นกังวลอะไรมาก หรือบางคนเนี่ย เขาอาจจะมี เอ่อ ได้ยศถาบรรดาศักดิ์ก็ได้ แต่ที่ยศถาบรรดาศักดิ์เนี่ยต้องบอกก่อนนะ แต่ละคนน่ะได้แตกต่างกันไปนะ ได้ยังไง ได้จากเรื่องของหน้าที่การงานเอง แล้วได้มาเนี่ย บางคนได้มาแบบ อืม ถ้าเรายกตัวอย่าง บางทีมันอาจจะมีเรื่อง มีปัญหานิดนึงก่อน อาจจะทำให้ ถึงจะได้ยศ ถาบรรดาศักดิ์นั้นมาก็ได้ค่ะ แต่ทีเนี้ยเราก็ต้องดูว่า ในสถานการณ์ของแต่ละคนน่ะ ที่ได้น่ะมันเป็นเรื่องอะไรใช่ไหมคะ เพราะว่าแบบที่บอกอ่ะ ลูกหลานแต่ละคนเนี่ยอายุไม่เท่ากันอยู่แล้ว หรือบุตรบริวารคุณเองอ่ะก็สามารถช่วยเหลือเกื้อกูลคุณได้ แต่ทีเนี้ยในการช่วยเหลือเกื้อกูลเราก็ดูว่าเขาจะช่วยคุณในเรื่องอะไร แต่พอดีดาวอาทิตย์ดวงเนี้ยเป็นเกษตราธิบดีและเป็นพินทุบาทด้วย เขาอาจจะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นตัวเองมาก อ่า อาจมาช่วยงานเรา แล้วเราแบบเตือนอะไรเขาหรือสอนเขาก็อาจจะไม่ฟังก็ได้นะคะ ก็ให้ดูแต่ละคนนะว่าให้ปรับตามสถานการณ์ แต่ทีเนี้ยถือว่า ดาวอาทิตย์ตรงเนี้ยอาจจะมีส่วนดีด้วย แล้วก็มีส่วนเสียอยู่บ้างนิดหน่อยนะคะ ขอให้ดูแต่คนนะ แต่ถ้าเรามองว่าถ้าบางคนไม่มีลูก อ่า บางคนไม่มีลูก มันก็มองว่า อาทิตย์น่ะเป็นตัวแทนในเรื่องของอะไรล่ะ ความใจร้อน ความเชื่อมั่นในตัวเอง ความดื้อ อาจจะเป็นตัวเราเองก็ได้นะคะ ในกรณีที่คุณไม่มีลูกหลาน ไม่มีลูกน้องเนี่ย มันก็เป็นตัวเราได้เหมือนกัน ก็ลองไปปรับตามสถานการณ์ดูนะ แต่มองว่าอย่างนี้ว่าทุกอย่างเนี่ย ยังไงถ้าคุณไม่ใจร้อนกันนะ ไม่ใจร้อนและความเชื่อมั่นน่ะ มีดี แต่ให้ยึดสายกลาง ไม่ว่าคุณจะทำอะไรต่างๆเนี่ย มันก็มีโอกาสประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้ รวมถึงโปรเจกต์ต่างๆของคุณเองเหมือนกันนะคะ อันนี้ต้องไปปรับดูนะ เพราะนั้นไม่รู้หรอกว่าแต่ละคนน่ะจะคิดทำการอะไรกันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ก็จะคลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆนะคะ ขอบคุณค่ะ